ฉันรู้พ่อแม่รักกันชอบกัน เลยคิดปรงใจ อยู่กินด้วยกัน มีฉัน ขึ้นมา เป็นคนเช่นคน อยู่บนแผ่นดิน แผ่นดินของไทย แต่ฉัน ยังมี บางสิ่งใน ใจ อยากรู้ทำไม จึงมีเรื่องร้ายพัดโหมลงมา รังนอนปลิวไป ต่างคนแยกไป คนละทิศทาง
ไม่รู้ดูแลเอง
นี่ไปแล้วอุ้มแล้วด้วย
อืม
บ๊ายบาย
<laughs> ตอนนี้น้องๆไม่ให้กลับนะครับ
น้องติดการ์ตูนแล้วทีนี้
เออ มีสองคู่
อ๋อ พี่เล็กเขาบอกว่าวันนี้ยังไม่ไปเลยแจนเขาก็ไม่ให้แจนไป
<laughs>
น้องเขาจะให้ไปนอนกลางวันไปนอนกลางวันก่อนเร็ว
ยังไม่ได้ทาแป้งเลย ไหนก็เนียนเลยแล้วกัน นั่งกินเค้กด้วย
เดี๋ยวพี่มาใหม่
อืม เอ้ยโอ้ยมีน้ำตาด้วยนะมีน้ำตาด้วย เออ อืม
โอเค ระวังโดนหน้ากัน
สงสัยต้องอยู่นี่เสียสละอยู่นี่แล้วน่ะ
ไปแล้วไป นั่งดูการ์ตูนด้วยพาให้เพื่อนเพื่อนพาไปนะ พากันไปพากันไปไปดูการ์ตูนกันโอเค บ๊ายบายลูก โอเคขอบคุณค่ะ นี่ไงอยู่บนนี้ครบแล้วลูกครบแล้วเอาแค่นี้พอนะเอาแค่นี้พอเนาะโอเค
<laughs> เออ
โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับครับวันนี้นะครับกำนันกิตติพงษ์อยู่วัฒนะนะครับ พร้อมด้วยฝ่ายปกครองตำบลเทพารักษ์นะครับ ก็มาร่วมมอบบริจาคสิ่งของนะครับ ที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นครับ ก็ได้เจอน้องๆ ได้เลี้ยงอาหารน้องๆนะครับ ก็ อยากให้ทุกๆคนนะครับ ช่วยมา อุปการะน้องแล้วก็มีสิ่งของอะไรก็สามารถมาบริจาคได้นะครับ ที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นครับ ก็เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่แต่ละคนพูดความรู้สึกนะครับ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเริ่มที่ผู้ใหญ่เย็นเลยครับ
ค่ะ ดีมากค่ะ ขอบคุณที่มูลนิธิด้วยนะคะที่ ดูแลเผื่อเด็กๆเพื่อเด็กๆค่ะจ้ะ
ผู้ใหญ่สุระครับ
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่สุระครับ หมู่5เทพารักษ์ มีความสุขมากๆที่ได้ทำบุญกับเด็กๆ ปกติก็ช่วยเหลือเด็กๆอยู่แล้ว อันนี้ก็มาได้มาร่วม เอาของบริจาคมาให้นานๆได้ทำบุญดีมีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
แล้วได้ข่าวว่า บางคนมาแล้วเด็กๆไม่ให้กลับก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใคร
สองคนนี้นะครับสองคนนี้เด็กๆไม่ยอม
คนนี้ใช่ไหม
เป็นมิตรกับเด็กๆครับ
ค่ะวันนี้ก็มีความสุขมากค่ะที่ได้มาเลี้ยงขนมน้อง เพื่อให้น้องอิ่มท้องเราอิ่มใจ แล้วเราก็มีของมามอบให้น้องไม่ว่าจะเป็นเครื่องเขียนขนมและอาหารแห้ง รวมถึงเสื้อผ้ามือสองที่ไว้ให้ทางมูลนิธิไว้จำหน่ายเพื่อนำทุนมาเป็นการศึกษาให้น้องๆต่อไปด้วยค่ะ วันนี้เราก็มีความสุขกันมากค่ะ นี้คนนึงค่ะ
นี่คนหนึ่งใช่ไหม
ก็คือเป็นส่วนร่วมของกำนัน แล้วก็คือมาในทีมงานของเขาก็คือมาช่วยแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งเด็กๆวันนี้ที่เราเจอก็คือมีรอยยิ้มและมีความน่ารักทุกคน ซึ่งบางคนบางครอบครัวก็คือขาดแคลนเราก็มาเติมเต็มในส่วนที่เขาขาดแคลนขาดหาย คือการกอดของเราคือเป็นส่วนหนึ่งในทำให้เด็กมีความสุขนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ไปข้างหลังนะครับสองข้างหลังครับสองข้างหลัง
ให้ก่อน
สวัสดีครับ เบนครับ ก็ วันนี้มาที่บ้านนกขมิ้นครับ ก็รู้สึก ปลาบปลื้มใจครับ แล้วก็อบอุ่นหัวใจมากที่ได้รับการต้อนรับจากทั้งคณะครูแล้วก็น้องๆที่น่ารักกันนะครับ เพราะเด็กคืออนาคตของชาติของเรา ดังนั้นการที่เรา ทำบุญที่ไหนก็ได้บุญเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการที่มาเยี่ยมน้องๆบ้างมันก็คือเหมือนกับว่าเติมกำลังใจให้ แล้วก็ทำให้อนาคตของประเทศเรามั่นคงยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วกุ้งอ่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับโครงการดีๆที่กำนัน นำพามานะคะ เพิ่งทราบว่าเด็กๆที่เนี่ยมีทั้งไปแล้วก็อยู่ที่นี่ ขอบคุณค่ะ
กินทิพย์
อ๋อ
กินทิพย์เข้าไป
ให้ดมกลิ่น
อันนี้ก็อร่อย
กินทิพย์
หมูหายไปแล้ว อะไรนะคะ
กินได้ลูกกินเลยเดี๋ยว
ปวดฉี่เหรอ
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวเลย
ปวดจีบอกคุณครูแล้วน้องปวดฉี่
อ๋อปวดฉี่น้องนี่หว่า ไปมาใหม่
ไปฉี่
ช้อนหัก ช้อนหัก
จับเลยไม่เอาเหรอ มันสวยมันสวยไป
เน้นเล่น
สวยไป
เน้นเค้กไม่เน้นครีม
เอาไอแล้วไอแล้วน้ำน้ำ
เน้นเค้กไม่เน้นครีม น้องบอก
เอาตักเลย
หลังเหรอกินที่หลังใช่ไหม กินอันนี้ไปก่อนกินก่อนนะ
ไปสามลูกไป
น่ารักไหม น่ารักนะ
ยังไม่ริชาร์จ
เดี๋ยว
เฮ้ย พี่ตั้ม
ยังไป
ตั้มอีกแล้วอะ หน้าเหมือนพี่ตั้มอีกแล้ว
ใช้อ้วนเหมือนทุกคนเลยพระทหารจันเห็นมาก
กินหมดนี่
อ่า
ไม่มีใครมาหากูเลย
เออ
สรุปพี่เขาสวยป่ะ อย่าโกหกเป็นเด็กอ่ะเขาสวย
เอ้าอุ้ยไม่จับด้วย
ครับ
สวัสดีครับ
เออ
ไม่รู้ดูแลเอง
ไปแล้วอุ้มแล้วด้วย
<laughs> ตอนนี้น้องๆไม่ให้กลับนะครับ
น้องติดการ์ตูนแล้วทีนี้
เออ มีอยู่สองคู่
อ๋อ เขาบอกว่าคนนี้ยังไม่ไปเลยแจนแจน
<laughs>
น้องเขาจะให้ไปนอนกลางวันไปนอนกลางวันก่อนเร็ว
ยังไม่ได้ทาแป้งเลย ไหนก็เนียนเลยแล้วกัน นั่งกินเค้กด้วย
เดี๋ยวพี่มาใหม่
เอ้ยเอ้ยมีน้ำตาด้วยนะ มีน้ำตาด้วย เออ สงสัยต้องอยู่นี่เสียสละอยู่นี่แล้วน่ะ
ไปแล้วไป เรื่องการ์ตูน ไปให้เพื่อนเพื่อนพาไปนะ พากันไปพากันไปไปดูการ์ตูนกันโอเค บ๊ายบายลูก โอเคขอบคุณค่ะ นี่ไงอยู่บนนี้ครบแล้วลูกครบแล้วเอาแค่นี้พอนะเอาแค่นี้พอเนาะโอเค
เออ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ
ฉันรู้พ่อแม่ รักกันชอบกัน เลยคิดปรงใจ อยู่กิ ด้วยกัน มีฉันขึ้นมา เป็นคนเช่นคน อยู่บนแผ่นดิน แผ่นดินของไทย แต่ฉันยังมีบางสิ่งในใจ อยากรู้ทำไม จึงมีเรื่องร้ายพัดโหมลงมา รังนอนปลิวไป ต่างคนแยกไป คนละทิศทาง